ช้างพลายป๋องเป็นช้างพลายที่อยู่ในตระกูลเรียงเงิน ซึ่งเป็นกลุ่มเขมรเลี้ยงช้างในอำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ด้วยวัย ยี่สิบสาม ปีของช้างพลายป๋อง ซึ่งเป็นวัยเจริญพันธุ์ มีควานช้างชื่อคุณเอกนรินทร์เรียงเงิน ที่คลุกคลีกับช้างพลายป๋องมาตั้งแต่เล็ก พลายป๋องเป็นช้างแสนรู้ที่มีความสง่างาม มีลักษณะของงาที่ยาวเรียว สวยงามเป็นลักษณะงาที่เรียกว่างาอุ้มบาตร และด้วยนิสัยที่เป็นมิตร นิ่งไม่ดุร้าย แสนรู้ที่มีงานการแสดงภาพยนตร์ ซึ่งในยามว่างพลายป๋องก็รับงานแห่ต่างๆ เช่น งานแห่นาค ซึ่งถือได้ว่าเป็นช้างที่ได้อานิสงส์ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอีกประการหนึ่งด้วย และนอกจากนี้ยังรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชมในแคมป์ช้างชุมชนขวาวสินรินทร์ รวมทั้งการแสดงความสามารถของช้างพลายป๋อง ที่มีความสามารถมากมาย และการถ่ายแบบกับนางแบบรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชมอีกด้วย พลายป๋องยังได้รับสมญาว่าเป็นช้างคู่ขวัญกับบัวขาวบัญชาเมฆ นักมวยชื่อดังของโลก ที่ร่วมกิจกรรมต่างๆกับบัวขาวเป็นประจำ เกียรติประวัติอันสูงสุดของช้างพลายป๋อง ได้เบนสู่เส้นทางของนักแสดง ซึ่งเป็นหนังไทยสิงคโปร์เรื่องแรกจากภาพยนตร์เรื่องป๊อปอาย จนทำให้เป็นที่รู้จักอีกชื่อหนึ่งของช้างพลายป๋อง คือชื่อป๊อปอาย และที่สำคัญหนังป๊อปอายยังได้รับรางวัล The World Cinema Dramatic Special Jury Award ซึ่งมอบให้กับหนังที่มีความโดดเด่น ด้านบทภาพยนตร์ในเทศกาลหนังซันแดนซ์ ซึ่งเป็นเทศกาลหนังอิสระที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอเมริกา และถือเป็นหนังไทยสิงคโปร์เรื่องแรกที่ชนะรางวัลนี้
ธรรมดาที่ไหนอ่าไล่ลมมานะครับทำให้เลือดลมเดินสะดวก
และนอกจากนี้ยังมีรางวัล Jury Prize Awards ถือว่าเป็นเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติร็อกสเตอร์ดัม ป๊อปอายก็คว้ารางวัล The วี พี อาร์ โอ Big Screen Award ซึ่งได้มาครองสำเร็จ ซึ่งโดยรางวัลดังกล่าวถือว่าเป็นรางวัลที่คณะกรรมการ ซึ่งเป็นตัวแทนกลุ่มคนรักหนังของประเทศเนเธอร์แลนด์ ร่วมกันคัดเลือกให้เป็นหนังอาร์ตเฮาส์ที่พวกเขาอยากให้ผู้ชมในประเทศได้รับชมมากที่สุด
หาเสน่ห์ ครับเราเพิ่งจะค้นพบว่าชาวบ้านเป็นปราชญ์ของชาวบ้าน
ซึ่งท่านผู้ชมหากมีโอกาสสามารถเดินทางมาชมและสัมผัสพลายป๋องได้ที่ชุมชนขวาวสินรินทร์ อำเภอขวาวสินรินทร์ จังหวัดสุรินทร์
ได้นำเสนอไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าถ้าหากว่าท่านอยากอยากดูอยากชมก็
ครับครับ ครับข้อ
สามารถไปเข้าไปได้
ข้อมูลเบื้องต้นครับไปดูได้ครับไปดูได้ครับ
อ๋อ ที่เฟซบุ๊ก ของชุมชนขวาว
ครับผมครับ
อืมนะครับอ่าลุงปิงเนาะ
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วก็จะ